สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญสวยๆนะคะ ง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกกิมฮวยนะคะ สวยๆค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 40 เซนติเมตรนะคะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 20 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นนะคะ และ ริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกันค่ะ ขนาดความยาวสีส้มนะคะ ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรนะคะจำนวน 2 เส้น สีเหลืองขนาดความยาว 40 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้นนะคะ เรามาเริ่มจากความยาว 60 เซนติเมตรกันก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะคะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะสอดมาในรูที่ 1 นะคะ แล้วอ้าออกค่ะรวบเส้นที่ 3 มาแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะ เราก็จะได้ริบบิ้น4เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับลงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ แล้วเส้นที่ 1 ค่ะจับขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น4เส้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นล่างสุดเส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 นะคะ นี่นะ แล้วก็จับให้กระชับเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ แล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงมา นี่นะคะ นี่นะคะ จับขึ้นมา1เส้นนะคะ แล้วก็นับไปนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ข้าม4เส้นนะคะ จับพาดขึ้นมา ข้าม4เส้นมานะคะ จับริบบิ้นพาดข้าม4เส้น พาดข้าม4เส้นมาค่ะ ริบบิ้นพาดข้าม4เส้นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นอยู่4เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ เราก็จับเส้นนี้นะคะ พาดมา สอดเข้ามาในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมานะคะสอดรูที่1ทะลุรูที่2ค่ะ เส้นถัดมาสอดเข้ามาในรูที่1นะคะทะลุรูที่3มาแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะจับริบบิ้นพาดมาสอดรูที่1นะคะทะลุรูที่4นี่นะคะได้แบบนี้นะแล้วก็จับไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงนะคะ ดึงริบบิ้นเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ ได้แบบนี้นะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราก็สอดลอด3เส้นไปนะคะสอดริบบิ้นลอด3เส้นไปนะคะแบบนี้ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะแล้วก็จับตะแคงนะคะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะพอได้แบบนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาว20 เซนติเมตรนะคะจำนวน8เส้นนะ เอามาสอดนะคะ เราจะสอด ลอดไปแบบนี้นะ สอดลอดแบบนี้นะคะ สอดลอด2เส้นไปนะคะนี่ค่ะ สอดลอดไปแบบนี้เลย นะคะพอเราได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็จะพลิกมาด้านนี้ค่ะ พลิกมาด้านนี้พอเราสอดมาแบบนี้นะคะได้แบบนี้แล้วนะ เราก็เปิดริบบิ้นออกนะคะเราจะพับมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะเราจะข้าม1เส้นนะคะเรามาสอดรูที่2นี้นะ สอดมาในรูที่2นี้ค่ะเราก็ลอดมาแบบนี้ นะคะ พับมา สอดรูที่2ค่ะลอดมา2เส้นแบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดเข้าไปข้างในนะคะแล้วก็ลอดทะลุมาแบบนี้ นะพอได้แบบนี้เราก็ดึงนะคะเราก็ดึงลงมา นะ พอได้แบบนี้แล้ว พอได้แบบนี้นะเราก็จับตะแคงขึ้นด้านบนนะคะเสร็จแล้วเราก็พับลงมาแล้วก็บิดม้วนมาแบบนี้ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราก็มาสอดในรูนี้ ค่ะ พับมานะคะพับขึ้นด้านบนบิดลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ามาค่ะ นะ ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นไป ก็บิดม้วนลงมานะคะแล้วก็สอดลงไป นี่นะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไป นะคะ จะได้แบบนี้ ก็ดึงลงมานะคะดึงลงมาแบบนี้นะ นี่นะคะเราก็จะได้ดอกแบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ สอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ สอดริบบิ้นกลับขึ้นไปแบบนี้ สอดกลับขึ้นไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะทิ้งเลย ปลายริบบิ้นนี้นะคะเราก็ตัดทิ้งนะคะ นี่ค่ะต่อไปนะคะเราจะเอาสีส้มนะคะขนาดความยาว35เซนติเมตรนะคะจำนวน2เส้นนะ เราก็จะมาสอดนะคะสอดเข้ามา ตามรูนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วเราก็พับกลับมาด้านนี้นะคะ ม้วนกลับมาด้านนี้นะแล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ดันมานิดนึงแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ พับกลับขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็บิดม้วนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไป นะคะทำแบบนี้นะ พับขึ้นไปค่ะ ก็บิดม้วนลงมา ก็สอดไปค่ะ นี่นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นะคะ บิดมาแบบนี้ แล้วก็สอดไปค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ พับกลับขึ้นนะคะสอดใต้เส้นสีเหลือง ด้านบนเส้นสีเหลืองนี้นะคะ เห็นนะ แล้วก็ตัดทิ้งเลย นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นถัดมานะเราก็จะสอดนะคะ เราจะสอดขึ้นบนเส้นนี้นะฝั่งนี้นะคะ นี่นะ สอดขึ้นไป นะคะเหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะ เราก็พลิกมาด้านนี้ แล้วก็สอดบนหลังเส้นขาวค่ะ นี่นะดึงลงมา พับกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนกลับมาแบบนี้ แล้วก็สอดลงไป ตัดปลายริบบิ้นก่อนนะคะ พอดีมันแตกนะคะ นี่นะ แล้วก็ดันลงมาแบบนี้ พับขึ้นไปค่ะ บิดม้วนมา แล้วก็สอดไป นี่ค่ะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะสอดขึ้นไปนะคะ บิดม้วนลงมาแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้ามา หลังเส้นขาวนะคะสอดหลังเส้นขาวมานะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็สอดบนเส้นสีส้มได้เลย นะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลย นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะในชั้นนี้นะ ต่อไปนะคะสีเหลืองความยาว40เซนติเมตรนะคะจำนวน2เส้นนะ เราก็สอดเหมือนเดิมเลยนะคะสอดขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ นะเราจะเหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเก็บเวลาสอดเก็บนะคะเราจะได้เห็นนะเราพับมาด้านนี้นะคะ พับลงมาค่ะบิดม้วนลงมาแบบนี้ นะเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็บิดมาแบบนี้ พับกลับขึ้นไปค่ะทำแบบนี้นะทุกเส้นเลยนะคะ นะพับมาแล้วก็บิดม้วนลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ พับขึ้นไป พับมาค่ะแล้วก็บิดม้วนมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับขึ้นไปนะคะพับกลับขึ้นไปนะ แล้วพับมาค่ะก็บิดม้วนลงมา ก็สอดไปค่ะ นะคะพับกลับขึ้นด้านบนนะ ใต้เส้นสีเหลืองนะคะ ฝั่งนี้เราต้องสอดใต้เส้นสีเหลืองนะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายทิ้งเลย นี่ค่ะ ต่อไปนะคะอีกเส้นหนึ่งนะอีกเส้นหนึ่งนะคะสอดเข้ามา นี่นะคะ เราก็จะเหลือปลายไว้นิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้มองเห็นนะ พับลงมาค่ะบิดม้วนลงมาแบบนี้ เราก็สอดไป หลังเส้นเหลืองนะคะ สอดไปหลังเส้นเหลืองที่เราตัดไว้นะ นะคะ นะ เราก็สอดกลับไปเก็บก่อน แบบนี้ แล้วเราก็ดันลงมา นี่ค่ะ พับขึ้นไปนะคะพับกลับขึ้นไปนะ นี่ค่ะ บิดมา ก็บิดม้วนมาแบบนี้ แล้วก็สอดเก็บ นี่ค่ะ นี่นะคะพับกลับขึ้นไปด้านบน บิดมาค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดเก็บขึ้นไปนะคะใต้เส้นเหลืองที่เราเหลือปลายริบบิ้นไว้นะคะ นะก็เสร็จแล้ว นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะ ดอกกิมฮวยนะคะสวยๆของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ